อ่าวันนี้ก็เอาน้ำ อ่าเข้าบ่อปลานะครับ เตรียมตัว ปล่อยปลานิล ปลาตะเพียนปลานวลจันทร์นะฮะชีวิต หนีจากไวรัสโควิดก็อยู่สวนนะครับสวนลุงดำนะครับ เพื่อนๆก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับใส่แมส กินร้อนช้อน กูนะครับ อันไหนเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไม่ไปนะครับ ที่ที่คนเยอะๆแล้วก็ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปอยู่บ้านอยู่ช่องนอนจับนมเมียอยู่นะครับสบายๆไม่กี่วันก็ ก็คงจะดีขึ้นนะครับทุกคนก็ดูแลตัวเองด้วย